สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ร่วมย้อนรอยชมโบราณสถาน อายุพันปี ภายในเมืองโบราณ นครจำปาสี จังหวัดมหาสารคามกันครับ โบราณสถานแห่งนี้นั่นก็คือศาลานางขาว ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านกู ตำบลกูสันตรัตน์อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เป็นโบราณสถานที่สร้างด้วยศิลาแลง ประกอบด้วยฐานอาคาร รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ มีซุ้มประตู หรือโคปุระ รูปกากบาท ด้านทิศตะวันออกของตัวอาคาร ด้านหลังอาคารพบใบเสมาที่สร้างด้วยศิลาแลง ตรงกลางสลักรูปสถูป กลางใบจากการขุดแต่งโบราณสถานศาลานางขาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้พบศิลาจารึกหนึ่งหลัก เขียนด้วยอักษรของโบราณ ภาษาเขมร กำหนดอายุอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีเนื้อหาที่กล่าวว่าพระบรมไกรวายบท หรือพระเจ้าชัยวรมันที่หก มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้บรรดาข้าราชการ มีพระนามว่าราชปฏิอรมันสามคน จารึกสุพรรณบัตรเพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ในกมลเตงชคตะหรือเทวสถาน การกำหนดอายุสมัยสันนิษฐานว่าการใช้งานของสถานที่แห่งนี้แบ่งออกเป็นสามยุคคือที่หนึ่งสมัยทวารวดี ซึ่งปรากฏหลักฐานใบเสมา ยุคที่สองร่วมศิลปะขอม ดังปรากฏจารึกในราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด และยุคที่สามร่วมศิลปะขอมแบบบายนก่อนที่โบราณสถานแห่งนี้จะโรยร้างไปในที่สุด หากท่านใดต้องการแวะเที่ยวชมศึกษาสามารถแวะมาเที่ยวชมได้นะครับ